สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลคุณลุงกำลังย้ายเครื่องเสียงจะไปโน่นนะคะ FC นะคะ
เจ้าอยากล่มอีกบ่
ย้ายเครื่องเสียงไปตรงสนามกีฬานะคะ
หน้าคำมัมปูนบ่มหนึ่งเลย
ธรรมดาละครับนายพันกับนายพลปกติตีกันตลอดละครับเป็นงานน้ำกันยังไงครับผมเอาไม่เป็นเรื่องปกติอยู่ทุกหน้าครับผมเอาแล้วมัดข้อกันแล้วครับผมมัดข้อกันแล้ว
เอาแล้ว
เอาเรื่อง
โอ้ยดึงเลยมาดิดึง ดึงดึงดึง
ใช้พลังว้าว เราเป็นคนมีพลัง
โอ้มีพลังเนาะ
เบน
บอกว่ากองเชียร์เยอะ ดูนะ FC กองเชียร์เยอะมากเลยนะ
ไป อ่ะตาบอกว่างกันแล้วเนาะ
ลูกน้องลุงพลแต่ละคน
ตอนนี้ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกก็โดนแกล้งนะคะ ลุงแกล้งนะคะ
ต้นไม้ใหญ่นี่แหละ
ธรรมดาละ ไอ้เรื่องความหลงก็ต้องไว้ใจเราไอ้เรื่องติ๊งต้องก็ต้องไว้ใจเรา เอามามามาโอ้ยอู้งานไปได้ เรื่องมัด
ว่าผมบ่ได้มัดได้หัวหน้า
ปกติเวลามัด
ทำเล่นมันเป็นละอ๋อครับครับ
ไอ้เรื่องมัดนี่ถนัดอยู่ ยามแก้นี่โอ้โห
กำลังเร่งจัดอยู่นะ FC เดี๋ยวจะย้ายเครื่องเสียงเสร็จผมจะแบ่งหน้าที่ตอนนี้ช่วยกันก่อนเพราะลำโพงนี่สำคัญ
ไปใส่บาทนี่นะ มีอีกจัง10ลำโพงนี่
มันมีโต๊ะบ่เพื่อน
โอ้โหปวดตกได้เท่าเลยตัวนี้ล็อกไว้เรียบร้อยเลย
แม่นบ่
มันรู้ตัวนี้แหละมันรู้ได้
ของกล้อง
บ่ได้ยินบ่ ดึงขยันขยันมากกว่านี้
ใกล้แล้วคุณยังได้ นี่งานได้แต่ตัว
ดึงนะ
แล้วครับโชคดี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 ครับ
นายพันคู่นายพลหมวดชัยหมวดชิด
เอามา
มวยถูกคู่วะแต่นะ
เดี๋ยวลุงว่ามันหลวมเด้
อันนี้เขาเรียกว่า
เจ้ามัด
ขุนชัย
เจ้าคุยกันเจ้ามัดเสื้อ
ค่อยดับพญาแป
พยาแปร เจ้าได้
เดี๋ยวเราเจอคุณชัยกับพญาแปรแล้ว
เดี๋ยวนะชูคุยกันอยู่ว่า
พญาแปรกับคุณชัย
ลำโพง
เฮ้ยต่อไปเราจะเรียกอย่างนี้เด้อ
มันจะอยู่ให้บ่นั่นน่ะ
แปรโอ้พญาแปร
พ
พญาแปร กับคุณชัย
จะเป็นมัดเจ้าบริ
นายพันไหม
ไปเด้
เฮ้ยของข่อยว่าพญาแปร
เฮ็ดเป็น
ยาแปร
ออกยาแปรโอ้ยเจ้ายาไปไหม
เอาดู
เฮ้ยออกยาแปร
ออกยาแปรกับคุณชัยเอาแล้ว
เอาแล้วโดนแกล้งอีกแล้วนะคะ โดนแกล้งอีกแล้วนะคะ FC ถ้าไม่แกล้งไม่ใช่ลุง
ไปฮอดกรุงเทพมันก็บ่รุดดอกนะ เออ อย่า
มันแมนบ่
ไม่ได้เอากันมานานแล้วนะ
เขาว่ามันเป็นตาบอยู่แท้
กลางนี้
เด้อก็เด้อขนาดเด้อบ่จบบ่สิ้นเทื่อ
มีความสนุกตั้งแต่เช้า
วันนี้คงจะสนุกแน่นอน
วันนี้วันกีฬาต้องสนุกนิดนึง
เอาปลายเส้นเนี่ย
ก็ไม่ธรรมดานะคะวันนี้มีแอนแฟมิลี่นะคะเสื้อกีฬานะคะ
เป็นผู้สนับสนุนทีมน้องทรายขาวค่ะ เป็นสปอนเซอร์ก็เดี๋ยวดูแลนักกีฬาด้วยนะคะ
วันนี้คงจะ
ใช่ค่ะ
เต็มที่เนาะ
เต็มที่ค่ะ เชียร์ทีมดีน้องนะน้องทรายขาวค่ะทุกคน
ทรายขาว
ใช่ค่ะ เอาต้องเชียร์ทีมเราแม่เนาะ
ก็ต้องเชียร์อยู่แล้ว
อันนี้มันคือการแข่งขันใช่
นายสักลินสวัสดี
แต่ของคุณลุงมีตั้งสามทีม
โอ้โหคุณลุงจะเยอะ
ไปทำงานไปเลย
ขุนชัยพญาแป
คุณพล คุณชัย คุณพันธุ์
ช่วยกันคอยดูมันว่า เวลารถออกมันจะคว่ำไหม
เด้อลำโพง
ว่ามันจะคว่ำลงไหมคอยดูนะ
มีฉายาใหม่
เล็กสวัสดี
คุณพันธุ์
นะครับพี่เล็กนะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณพี่สุนี
มาแต่บนมึงบน
ของพี่สุนี
ตายแล้วเนาะแต่ละคนเนาะ
พี่สันสวัสดีครับ
เป็นบ่คอนวอยนี่
พี่สันนี่ชื่อที่ผม
จะเอาเครื่องเสียงไปตรงสนามกีฬา
ไม่ใช่สัน
อันเขาเฮ็ดยังไม่ได้เดี๋ยวเขาเฮ็ดนั่นหูก็ตายเป็นบ่หูก็ตายมัดเป็นบ่มันบ่รู้ตามมัดเลย
ป้าตุ๊กทำอะไรกันครับอ๋อย้ายตู้ลำโพงไปที่งานตะกร้อตรงนู้นนะครับป้าตุ๊กนู้นครับตะกร้อจะมีกีฬาวันนี้นะครับ
เอาเดิน
กีฬาต้านยาเสพติดนะครับลุงพลป้าแตนครับน้องชัยจะโค่นไหมน้องอ๋อไม่โค่นครับ เพราะว่าเอาเชือกมัดมัดหน้าดึงหน้าดึงหลังแล้วก็ดึงข้างนะครับ แล้วก็ถักนะครับ
บ่ได้ยากปานนั้นทำมัดใส่รถเลยมัดเป็นโง่ยใส่หัวก็ลุ่มทับข้อตายมันแล้ว
แต่ว่าครับเพิ่นยักมาทางหน้านี่ดึงมาตรงไว้นี่
นั่นนั่นหรือบ่พ่อนี่มันเว้านั่นนี่แข็งปากนั่นไอเดีย
บอกแล้วบอกแล้วหยุดหยุดหยุดว่าอย่าปากอย่าปาก
อย่าลืมกดไลค์นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแอดใจสวัสดีครับพี่สวัสดีครับกำลังไล่เชือกมัดอยู่นะครับกำลังเอามัดกำลังไล่มัดอยู่นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวไล่มัดเสร็จแล้วตู้ลำโพงนี่จะตั้งบนหลังรถลุงพันแล้วจอดไว้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ตอนนี้ลุงกำลังไล่มัดรายละเอียดให้อยู่นะครับ
เดี๋ยวสบายขาวภูขาวเพราะป้าบอก11โมงครึ่งเตรียมได้แล้ว
พี่บินสุสวัสดีครับวันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้ไปอันมัดอันมัดไอ้
โอ้จะ8 โมงแล้วครับเนี่ย
มัดป้ายต้านล่มแล้วไปดึงไอ้นางลานลงเลยลมมาไง
แต่คุณไรวินจันทราขอบคุณ
นี่ก็นะคะที่
มีเสื้อสีเดียว
ไม่มีทีมสนับสนุนก็จะใส่เป็นเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่
วันนี้ กาแฟ500 บาทจากพี่ทองเพียรวิเศษ
โอ้อนุโมทนาบุญด้วย
ไม่เป็นไรผมมีแก้วเย็นติ่งใหญ่เอาแต่น้ำไม่เอาน้ำแข็ง
เราไปเอาคนไหมคนละแก้ว
น้ำไม่เอาน้ำแข็ง
รถแห่นายพัน
วันค่ะขอบคุณ
รถแห่นายพันสาว
เศร้าหลัง
สาวหน้าสาวหลัง
ก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ
เศร้าหน้าเศร้าหลัง
มันดับไปเนาะ
ไปทางไหน
ใครใครอยู่20เป็นยัง
มีของหวานไหมมีของหวาน
ท่านก็ฝากไปเบิ่งช่องได้
ของหวานยังขาดของหวานยังขาดอยู่ ยังขาดของหวานอยู่เด้อผ้าต้องเปลี่ยน
ตากแดดพ่อน่ะ
น้ำแข็งใสเยอะกว่าของหวานไม่ค่อยมี
มันฮ้อนมันฮ้อนมันหมุน
ขอสนับสนุนของหวานไหมครับ
กดให้ทุกช่อง FC พอตอพี่บุญฤทธิ์ขอบคุณมากนะครับ นายพันนายพลอยู่ทีมสีเขียวเหรอไม่ใช่ครับ ของลุงจะเป็นเสื้อสีเหลือง
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ใช้งานสีเหลือง
ค่ะสวัสดี
ใช้งาน
ลุงพันก็
มันหมุน
เป็นช่วยสนับสนุนครับ
เนี่ยล้างข้อมูลตกลงเต็ม
ฝากเลยเด้อเดี๋ยว
เพราะว่าทีมที่เลือกเต็มเต็มแล้วแข่งตะกร้อต้านยาเสพติด
ลองมา ลองขับดูสิว่ามันจะเงือบบ่
ขับรถขับรถ
ตะกร้อนะครับตะกร้อกีฬาต้านยาเสพติดลุงพลป้าแตนครับนะครับครั้งที่หนึ่งครับ
ตอนนี้ก็เคลื่อนที่ไปแล้วต้องไปสนามกีฬานะคะ
เดี๋ยวผมก็จะลงไลฟ์นะ FC นะครับ เวลามันเลยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอไปเตรียมงาน เดี๋ยวช่องที่จะไลฟ์สดนะครับ น่าจะเป็นช่องมนไทยชาแนลตอนที่เริ่มงาน
แล้วต้องเสียไหมแม่ทุกเจ้าถ่านยัง
ถ้าลุง
มีปากแปรไหมแม่
เร็ว
นี่นะครับเจอปากแปรเว้ย ไม่ลอยอ่ะมายังไม่ลอยไปเตรียมถ่านก็เสือถ่านอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็
ให้ลูกบางนะนู่นนะแดงโซดาก็เสารถโซดายังของพี่แอนน่ะ